กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel RABPINKS กันเลย ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Heartopia กันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่สองที่ลิสาจะมาพาคุณผู้ชมทัวร์ไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกร็ดความรู้ในการสร้างบ้าน ซึ่งอาจจะไม่ได้มาสร้างให้ดูกันแบบจริงๆจังๆ แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปรับชมในแต่ละมุมลิสาคิดว่าการทัวร์บ้านไปเรื่อยๆ แล้วก็แบ่งไอเดียกับคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะทำให้คุณผู้ชมมีไอเดียในการสร้างบ้านของตัวเองในเกม Heartopia กันมากขึ้น งั้นไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้างหลังลิสานี้นะคะก็จะเป็นเหมือนสระน้ำที่เราเคยทำคลิปสั้นไปแล้วนะ ว่าทำสระน้ำแบบมโนมโน <laughs> เราอยากทำให้เป็นเหมือนน้ำตกที่ไหลลงมาค่ะแล้วก็เอามาลงในบ่อนี้อะไรประมาณนั้นนะคะตอนแพทปัจจุบันนี้เรายังไม่มีน้ำกันเราก็ต้องมโนกันไปก่อนเนาะแล้วก็นู่นเห็นปะ โดดขึ้นข้างบนก็จะมีความแบบน้ำไหลมาจากข้างหลังอะไรประมาณนั้นนะคะปกคลุมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์แล้วก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ลิสาตั้งใจทำให้มันดูหวานๆก็เลยเน้นดอกไม้เยอะหน่อยนะคะดอกไม้เราก็มีอยู่เพียงสองดอกเท่านั้นก็จะเป็นดอกไฮเดรนเยียสีม่วงแล้วก็สีสีน้ำเงินเข้มใช่ไหมแล้วมามุมนี้เวลาเพื่อนๆเข้ามานั่งอะไรอย่างเงี้ยลิสาก็เลยจัดมุมให้เผื่อแบบรับแขกแป๊บเดียวหน้าบ้านอ่าเราก็เลยมีมุมนั่งพักผ่อนให้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นโซนกระจกที่เห็นด้านในอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในทีหลังนะเราวนด้านนอกก่อนละกันด้านนอกตรงนี้ลิสาอยากจะแนะนำคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาสร้างแล้วอ่ะเราให้ความสำคัญกับต้นไม้มาก เราจะบอกเลยนะตอนเราสร้างเราอาจจะไม่เห็นเงาแต่ว่าพอตอนเราเข้ามาเล่นแล้วเห็นปะมันจะมีดีเทลเงาของใบไม้มันทำให้บ้านของเราดูน่าอยู่มากขึ้นซึ่งลิสาแนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครสร้างบ้านต้นไม้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บ้านของเราดูสวยขึ้นนะคะจากนั้นเราก็เดินไปตรงนี้ด้วยความที่เราไม่อยากปลูกต้นไม้บนกระเบื้องเราก็เลยเว้นช่องกระเบื้องไว้ตรงนี้เห็นไหมแล้วลิสาก็ใช้รั้วมากั้นนะคะเป็นรั้วสีขาวที่เข้ากับตัวบ้านของเรากั้นไว้เป็นแบ่งโซนต้นไม้ทำให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นด้วยเดินมาข้างหลังบ้านนะคะบริเวณตรงนี้ลิสาใช้กระเบื้องทำเป็นทางเดินหมดเลยแล้วก็สุดตรงหญ้านี้คือสุดเขตบ้านเราแล้วนะคะตกแต่งด้วยต้นไม้เรียงรายทางมาบริเวณนี้เลยนะแล้วก็มีนี่มีที่ให้นกมาเกาะเพื่อเพิ่มความแบบมีชีวิตชีวาให้กับบ้านเรามากขึ้นและตรงมุมด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมเล็กๆงานอดิเรกทำสวนของเราค่ะลิสาก็จะใช้เป็นนี่กำแพงครึ่งแผ่นนะคะเอามาตีไว้แบบนี้แล้วก็ต่อด้วยพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้องเนี่ยเอามาต่อเป็นช่องๆทำให้มันดูเป็นเชลฟ์หรือว่าเป็นชั้นสำหรับวางของที่เป็นของด้านนอกบ้านได้มันเป็นสไตล์แบบดิบๆซึ่งมันก็เท่ดีนะคะมันก็เท่ดีแล้วก็ตกแต่งด้วยพืชที่เราเก็บมานั่นแหละนะแล้วเราก็เอามาวางๆไว้ให้มันดูรู้ว่าเอ้ยบริเวณเนี้ยมันคือบริเวณที่เราทำสวนนะอะไรอย่างนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์หรือว่ามีพวกวัตถุดิบทำอาหารต่างๆวางไว้นะคะแล้วก็มีนี่มีตู้เพลงที่ได้มาเพราะว่าเอาไว้ฟังเพลงตอนทำงานอดิเรกกล่องบ้านแมวเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าน้องแมวเขาจะได้มาเล่นกับเราด้วย แต่ก็ไม่ค่อยมาหรอกนะ เดินตรงมาตรงนี้ลิสาก็ใช้เป็นโต๊ะ craft นะคะ แล้วก็เก้าอี้นั่งสำหรับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆมานั่งคุยนั่งรอแล้ว craft ของอะไรอย่างนี้ โต๊ะ craft ตรงนี้ด้วยฟังก์ชันของนางตอนนี้นะคะลิสาตั้งใจจะเอามา craft พวกปุ๋ยนะคะ เวลาเราปลูกเนี่ย เราปลูกพืชแล้วก็ craft ปุ๋ยสักหน่อย แล้วก็เอามาเหวี่ยงไว้ให้กับต้นไม้ของเราตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็เหมาะมาก เป็นโต๊ะเล็กๆที่เราพ่นสีให้มันเป็นสีขาวซะ เดินมาริมนี้เราก็จะเห็นตู้ปลาขนาดกลางที่ไปตกปลานิโมมาใส่น่ารักมากอ่ะ แล้วมามุมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมเอาไว้นั่งคุยกับเพื่อน ระหว่างรอพืชผักสวนครัวโตนะคะ หรือว่าจะรอคนแบบว่ายน้ำในสระน้ำมโนของเรานี่ แล้วเราก็เดินมา มันก็จะเป็น feel แบบว่าน้ำตกที่ไหลมาจากข้างหน้า แล้วก็ลงมาตรงนี้ด้วย แล้วก็อยู่ในสระ แล้วก็เหมือนแบบน้ำวนนี่ตรงนี้ บริเวณสีฟ้าลิสาจะตูติว่ามันเป็นแบบบริเวณน้ำแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าเรายังไม่มีเราก็ใช้จินตนาการกันไปก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้แน่นอนว่าเป็นเก้าอี้นั่งคุยนั่งเมามุมสระน้ำได้นี่ น่ารักไหม แล้วเดินมาทางนี้เราก็จะใช้เป็นต้นไม้อีกแล้วนะคะ แล้วก็อ่ะเป็นรั้ว บอกแล้วว่าต้นไม้อ่ะพอมันมีเยอะมันทำให้บ้านมันดูน่าอยู่ขึ้น มันดูร่มรื่นร่มเงาคุณผู้ชม เดินวนมาทางนี้ เราก็จะเจอกับนี่เป็นมุมสวนเล็กๆนะคะ แล้วก็มีนกมาพอดีเลย จากนั้นก็จะเป็นชุดเก้าอี้นั่งจิบ afternoon tea นี่ยามบ่ายๆเราก็มาจิบชากับเพื่อนๆ แล้วก็นั่งดูนกที่มากันนะคะ เดินเข้ามาด้านในกันในส่วนนี้ลิสาอัดใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะทำเสร็จก่อนหน้านี้เอง ก็พื้นที่ตรงนี้เราจะเว้นไว้เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ เราก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ เพราะว่ารอวันนี้แหละวันที่เราจะมาเก็บดอกไม้กัน แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้ปลาที่ลงทุนใช้เพชรม่วงสองร้อยเลย แล้วก็ใส่ปลาซึ่งน่ารักมาก แต่ด้วยความที่เราอ่ะยังมีปลาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ลิสาก็เลยได้ปลาเท่านี้ เดี๋ยวว่างๆเราไปนั่งไล่ตกปลากันในไลฟ์นะคะ หาปลาสายพันธุ์ใหม่ๆสวยๆกันนะ แล้วก็มาทางด้านนี้ที่สาบอกไปเห็นไหมวันนี้เราได้เมล็ดกลายพันธุ์เยอะมาก เป็นเกสร แล้วก็เมล็ดด้วยนะ เราก็จะเอามาปลูกในแปลงนี้นั่นแหละนะคะ ก็คือเหมือนว่าในห้องเนี้ยลิสาไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกดอกไม้เพื่อที่จะทำเป็นสวนอะไร แต่ว่าจะเหมือนแบบเป็นห้องของงานอดิเรก คือเราจะทำการผสมพันธุ์ดอกไม้กันในห้องนี้เลย แล้วก็พอดอกไม้สวยๆพันธุ์ที่เราอยากได้แล้ว เราก็จะเอาไปปลูกด้านนอกต่อไปอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ก็เลยแบบเตรียมพื้นที่ไว้ แล้วก็นี่มีเมล็ดพันธุ์แบบเยอะมากเลย เราเก็บไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ โชว์สวย ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมงานอดิเรกของลิสานะคะ ก็จะมีช่องว่างตรงนี้ ลิสาก็ใช้เป็นเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ธรรมดาเลยเราไป craft แล้วก็เปลี่ยนสี เวลาวางแล้วก็หันเคาน์เตอร์ไปด้านหลังนะคะ ใครที่ได้ดูไลฟ์จะเห็น หันเคาน์เตอร์ไปด้านหลังแล้วเราก็เรียงกันสี่อันนะ ข้างบนก็ใช้เป็น top เคาน์เตอร์นะคะ มาวางเรียงกัน จริงๆตั้งใจว่าจะเว้นช่องว่างแล้วจะติดไฟ แต่พอดีว่าไม่มีนะคะ ลิสายังไม่มีแปลนไฟที่แบบเป็นไฟติดผนัง เราก็เลยเว้นไว้ก่อน ข้างในนี้ก็จะเป็นตู้โชว์แมลงนะคะ ระดับกลางนะ ระดับกลางประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ก็ สี่หมื่น นั่นแหละนะ สองตู้เลย แล้วก็เอามาวางเรียงไว้ มันก็จะดูแบบดูเผินๆเหมือน built-in อะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันน่ารักมาก แล้วเราก็นำเก้าอี้ครับจัดเซตสีชมพูนะ แล้วก็โต๊ะชาเอามาวางไว้ เอาไว้นั่งแบบนั่งชมความงามของมุมเรานะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมุม craft ตอนแรกโต๊ะ craft ที่สาเอาไว้ข้างนอกตัวเดียว แล้วก็ข้างบนอีกตัวหนึ่ง แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่า เอ๊ะ บางทีเราทำอะไร เราก็ต้องใช้ในห้องนี้ด้วย เราก็เลยจัดโต๊ะ craft มาไว้ตรงนี้ด้วยอีกจุดหนึ่งเลย ก็คือสะดวกครบครัน มีโต๊ะ craft แทบจะทุกจุดของบ้านแล้วนะคะ จิ๊กซอว์แล้วก็ไฟ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ตู้เล็กๆนะคะ ที่เราเอาจัดมาวางไว้ มุมนี้ค่อนข้างชอบมาก เพราะว่าเรามีกระจกใสมองออกไปข้างนอกด้วย แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะโชว์วิวอะไรนะคะ ก็เนื่องจากว่าตั้งใจให้มันเป็นมุมงานอดิเรกอยู่แล้ว ลิสาก็เลยเอาตู้ปลามาปิดไว้ตรงนี้ด้วยเลย เราก็จะเห็นปลาได้ทั้งด้านฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมุมครัวสีชมพูชมใจของเรานี่เฟอร์เรามีแต่สีชมพูเราก็เลยนำครัวสีชมพูมาใช้ซะเลยนะคะ ก็จะเป็นเตาสักสามเตาเนาะลิสาตอนแรกว่าจะตั้งแบบเป็นเป็นมุมนี้ แต่ว่าคิดว่าประมาณนี้ก็ดี เพราะว่าอาหารบางอย่างสามเตาก็ไม่ทันนะคะ หรือจะสี่เตายาวไปอย่างนี้ก็ได้นะ เผื่อใครอยากจะฟาร์ม เติมผนังที่มันรู้สึกว่ามันจะโล่งไปก็เลยใช้เป็นหน้าต่างนะคะ ที่อ่ะมองวิวไปได้เวลาเอารถจอดอะไรเงี้ยเราก็เห็นนะคะ ซึ่งมุมนี้ข้อดีก็คือเราจะเห็นวิวด้านนอกด้วย บางทีเรานั่งทานอาหารอะไรตรงนี้นะคะ ใครเดินผ่านไปผ่านมาเราก็จะเห็นแขกด้วยเนาะ ก็น่ารักดี ลืมแนะนำเลยมุมนี้ลิสาทำเป็นเหมือนแบบเป็นโค้งฟูบแล้วก็เอาไว้แบบเป็นที่จอดรถนะคะ แล้วเวลาเราขับรถมาแล้วก็แวบแล้วก็เอามาจอดตรงนี้ได้เลย ซึ่งเป็นรถที่เราไม่ได้ใช้ เราใช้จริงๆเป็นจักรยานนะคะ นี่จักรยานอันนี้เอาไปจอดทิ้ง <laughs> จักรยานเอาไปจอดทิ้งไว้ข้างนอก แต่ว่าอันนี้แบบเอาไว้โชว์ไงให้แบบเป็นลานจอดรถเล็กๆ แล้วเราก็เดินขึ้นด้านบนมาค่ะ เดินขึ้นด้านบน ชมวิวด้านนอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ถ้ามันมีน้ำอ่ะก็จะเป็น feel เหมือนน้ำตกไหล เราก็จะได้นั่งฟังเสียงน้ำตกด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่มีนะคะ ก็มโนอีกแล้ว เดินเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ลิสาทำให้มันเป็นเหมือนแบบเป็นห้องที่มันดูองค์หญิงเบาๆนะคะ เดินเข้ามาก็จะ feel แบบนี้ เห็นคนเล่นว่ายน้ำกันตรงนั้นไป เดินขึ้นบันไดมา เราทำเป็นสองชั้นนี่ เดินชั้นหนึ่งแล้วก็เพิ่มมาเป็นแบบอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบันไดสองต่อนนะ แล้วเราก็เดินขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมกลางคืนของเรา เอาไว้เป็นงานอดิเรกเขียนหนังสือหรือว่าเขียนนิยายอะไรพวกนี้นะคะ เราจะใช้เป็นหน้าต่างนะหนึ่งบานเพื่อที่จะเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะได้เหลือบสายตาไปพักสายตาไปมองวิวใดๆข้างนอกแล้วเราก็นั่งเขียนหาแรงบันดาลใจไปนะคะ เป็นมุมเล็กๆตรงนี้ แล้วเดินออกมาข้างนอกแน่นอนว่าเป็นบริเวณหน้าบ้านก็เป็นอีกมุมหนึ่ง มุมงานอดิเรกของเราอีกแล้ว มุมนี้ลิสาก็จะเป็นมุมวาดรูปนะคะ แล้วก็เวลาเราวาดเราก็ feel เหมือนมองวิวเข้าไปอะไรอย่างงี้ นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมงานอดิเรกของเราเช่นเดียวกัน เอาไว้เผื่อเรา craft ของอะไรที่อยู่ด้านบน เราจะได้ไม่ต้องเดินลงไปข้างล่างมันไกลนะคะ บริเวณรอบบ้านตรงนี้เราทำเป็นระเบียงเดินได้ แต่ว่าก็มีต้นไม้มาขวางกั้นเบาๆนะคะ เดินมาหลังบ้านนิดหน่อย นี่ แล้วก็เดินรอบแบบนี้ได้ และก็เห็นไหมลิสาก็ทำจุดแมวกระจายมาตรงนี้เผื่อเวลาเรามา craft ของเนี้ยน้องแมวเขาก็จะมาเล่น น้องหมาก็จะมาเล่นกับเรา มันทำให้ภาพในสายตาของเราอ่ะมันมีสิ่งมีชีวิตน่ารักน่ารักอยู่นะคะเราก็เลยจะกระจายจุดกันแบบนี้ เดินเข้ามาตรงนี้เดินตรงมาเราจะเจอกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำลิสาเก็บฟองมานะคะแล้วก็ได้มาสามชิ้นที่แบบดีใจมาก ตอนแรกได้ชักโครกสามชิ้นรวดเลย ก็จะเป็นชักโครกนั่งมุมนี้ แล้วก็มุมนี้เป็นอ่างล้างมือ และแน่นอนว่าตรงนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำที่แบบวิวแบบ ร้อยล้านมากอะคุณผู้ชม เดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องนอนของเรานะคะ ห้องนอนลิสาบอกตรงๆว่ายังไม่มีเฟอร์ที่ถูกใจเลย เราก็เลยวางแบบห่างๆกว้างๆไปก่อน ช่วงต้นเกมอย่างที่บอกไปช่วงต้นเกมของเราน้อยมากจริงๆ อันไหนที่เราใช้ไปแล้วแล้วก็เอามา adapt ใช้กันอีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมเตียงห้องนอน คนเดียวนอนคนเดียว มุมน้องหมี วิว หน้าต่างออกไประเบียง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซอกเล็กๆที่เรากั้นไว้ เก็บกระเป๋าเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรามีไอเทมสองชิ้นนี้เราก็เลยเอามาใช้ มันก็น่ารักแบบเป็นพาสเทลเหมาะกับบ้านเราดีนะคะ มุมนี้ตั้งใจจะเป็นอีกมุมหนึ่งมุมทำงาน แล้วก็จะวางโซฟา แต่ว่านั่นแหละนะคะ วัสดุหมดทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียไปปรับใช้ในบ้านของคุณผู้ชมกันต่อไปนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มาสร้างกันจริงจัง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ลิสานำมาแชร์ไอเดียในการปรับมุมต่างๆ เผื่อใครที่รู้สึกว่าสร้างบ้านได้แล้วจาก part ที่แล้ว แต่ว่ายังวางเฟอร์ไม่เป็น ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะได้ไอเดียไป ใครที่ชื่นชอบการสร้างบ้านแล้วก็เจอกันคลิปหน้าได้เลยนะคะ เล่นเกมกันอย่างพอเพียงอย่าหักโหมนะคะ เดี๋ยวขอบตาดำ
The water's warm, but I'm colder than I look. Steam on the mirror like a page I never took. Your name is stuck behind my teeth again. I try to swallow it, it won't end.